สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น พี่ที่เป็น ลูกพี่ลูกน้องกันแล้วเนาะเพื่อนๆนี่ พี่เขาก็เป็นคน ดูแลสวนให้พี่ศิรัตน์นะคะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออย่างก็ชื่อจริงอ่ะพี่สุนีจำปาสีด้วยจ้าเนี่ยนะคะ คนดูแลสวนให้พี่ศิรัตน์เนาะเป็นญาติกันเนาะ
สวนรกมาก
สวนรกมาก รกหญ้าไม่เป็นไร รกหญ้าไม่เป็นไรมันเป็น ธาตุสารอาหาร ตอนนี้ให้พี่เขาถางเอานะคะ เพื่อนๆถางแล้วก็เอากบไปตามเนี่ย ตามโคนต้นไม้เพราะว่าเดี๋ยวหน้าแล้งแล้วนะคะ มีหลายอย่างเนาะพี่เขาก็ช่วยดูแลนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะคะ พี่เขาก็โอ้ยคนขยันเนาะ ไหนจะสวนพี่เขาด้วยนะคะ สวนพี่เขาด้วยสวนเราด้วยเนาะ เดี๋ยวถ้าพอมีเวลาเดี๋ยวจะไปถ่ายสวนพี่เขานะคะ พี่เขาชอบปลูกต้นไม้นะเยอะไปหมดนะ ที่เล็กๆเนี่ยโอ้โหของกินเต็มไปหมดเลย ของกินเยอะแยะ ในมะนาวพี่เสียก็ติดแล้วนะคะแต่ใบมันเยอะนะเพื่อนๆเนาะ ไม่ค่อยมีลูก ใบมันเยอะ อันนี้มะเขืออะไรเนี่ย พี่เต่าอันนี้มะเขืออะไรอ่ะพี่
มะเขือพวงกับมะเขือคืน
อ๋อมะเขือคืน ฮะ
มะเขือพวงกับมะเขือ
อันนี้มะเขือคืนเหรอ
สองอย่างรวมกันอ่ะสอง
โอ้สองอย่างรวมกันโอ้ ยังไง
เกิดพร้อมกันแล้วให้มันอยู่ด้วยกันเลย
อ๋อนี่มะเขือพวงมันเกิดเองนะคะเพื่อนๆเนี่ยพี่เขาก็ ถางหญ้าออกเนาะให้มันขึ้น ดูนี่มะเขือคืน เอาไปใส่ส้มตำใช่ไหม เอาไปใส่ส้มตำใช่ไหมมะเขือคืนอ่ะ
ใช่ใส่ปลาจอม
อ๋อไปใส่ประจอม
ก็ได้ปลาจอมก็ได้
อ๋อเออโอ้นี่ไงกำลังติดลูกเลยเพื่อนๆเนี่ย มะเขือคืน โอ้ใช่ใช่ใช่เออเขาเอาไปใส่แกงเนาะแกงอ่อมใช่ไหม อ๋อ เออต้มก็อร่อยนะ ต้มก็อร่อย นี่ส้มโอนะเพื่อนๆต้นก็แข็งแรงแล้วเนาะปีหน้าสงสัยจะออกลูกส้มโอนี่ปีหน้าคงออกลูกแล้วมั้งเนาะ พี่เต่า ปีหน้าออกลูกไหมเนี่ย
ยังหรอก
ยังเหรอ ฮะ
ลูกของดาก็ตั้งหลายปี
เหรอ
หลายปีอยู่
อืม
มันเล็กอยู่อ่ะต้นมันยังไม่แก่
อ๋อยังพี่เขาบอกยังเนาะ
กำลังออกลูกไป2 ปีแล้ว
อ๋อ อุ้ยนี่มันเป็นไอ้โรคอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พี่เต่า
แมงวันทองมันเจาะ
โอ้แมงวันทองเจาะเหรอ
วันทอง
โอ้ดูดิ ดูดิโอ้
ทองมันเจาะก็ต้องฉีดยาน่ะป้าดาเขาแนะนำอยู่ว่าเอาโคลิดอนมาฉีด
เหรอ อ๋อโอ้อย่างนี้ต้องฉีดยาแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ย
เลยต้องเดือดร้อนกันน่าจะนั่นอย่างนี้ว่า
โอ้ดูดิ เป็นเยอะนะเนี่ยพี่เต่า เป็นเยอะนะเนี่ย
กำลังจะถอดใบใหม่ละอย่างวันทองก็เหลือมันเจาะกับแม
โอ้โหเต็มเลยอ่ะ
งกินูน
เหรอ
เออแมงกินูนก็กิน
โอ้โห โอ้นี่แมงวันทองเหรอพี่
แมงวันทองก็มี
โอ้โห
แมงเต่าทองก็มี
โอ้ยเป็นเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยไม่ได้แล้วนะเนี่ย
ต้องห่อไว้อะ ไม่ห่อไม่ได้กิน
เป็นทั้งต้นเลยนะคะเนี่ย โอ
ก็ต้องเอาไอ้โพลีดอนมาฉีดอะเขาบอก
้ โอ้ อันนั้นกล้วยหอมใช่ไหมพี่เต่านี่กล้วยหอมเหรอ
ทอง
ฮะ
ก็หอมทอง
เอากล้วยหอมทอง
กำลังแตกหน่อแล้วนึกว่ามันจะไม่โตให้
อ๋อเออนี่ไงนี่ไง
ปุ๋ยใส่ให้มันไง
โอ้นี่ไง
ปุ๋ยใส่
โอ้ได้หน่อเยอะเลยนี่กล้วยหอมทองนะคะเพื่อนๆเนี่ย โอ้ย เยอะแยะเลย นี่ นี่ธรรมชาติบ้านเราก็เป็นอย่างนี้นะเอ้าเสียงกบ เสียงกบโดด ตะไคร้นะ พี่เขาก็เพาะขยายไม่ให้โอ้ย โอ้นั่นไงมีกบมีกบมีกบ กบหรืออะไรอ่ะ
โอ้ลูกกบ
โอ้เต็มเลยอ้าว
กำลังออกอีก กบที่มันออกแล้วก็มีเขียดก็มี
โอ้ยนี่เดี๋ยวเพื่อนๆดูดิ นี่สระที่พี่ศิรัตน์ขุดไว้ตั้งนานแล้วเนาะ
น้ำทีนี้เหลือเพราะว่าน้ำไม่เข้าสระ
ตอนแรกว่าจะถมเนี่ยพี่ศิรัตน์ยังคิดอยู่ในใจว่าจะถมดีไหมเนี่ย นี่ไม่ได้เลี้ยงนะมันธรรมชาติมันก็มาอยู่เองเพื่อนๆดูดิมันเป็นลูกลูกมันเกิดเต็มไปหมดเลย อ้าวพี่ศิรัตน์ก็จะลงไปไม่ได้นะลงไปก็จะตกน้ำเนาะ อยากจะให้เพื่อนๆดูเนาะโอ้โห มันออกลูกเต็มเลยอ่ะพี่เตา
ลูกใหม่
ฮะ
ออกลูกใหม่
โอ้ยเต็มเลยอ่ะ
นั่นแหละแล้วมันก็โตแล้วมันเวลาโตมันมาได้มันก็ขึ้นมาบนเนี่ย
โอ้โหเยอะมากนะพี่เตา
ตัวแม่มันก็มีตัวใหญ่
เหรอ
เอาเป็ดมามันไม่กิน เอาเป็ดมานั่นมัน
โอ้ยหนูเปลี่ยนใจแล้วพี่เต่าหนูไม่ถมสระนี้ดีกว่า เปลี่ยนใจละหนูไม่ถมดีกว่า ไม่เอาอ่ะเอาไว้งี้แหละเนาะ
ก็
ฮะ
ผมสัก10 รถ20 รถก็ได้ตรงนั้นเอาไว้ปลูกอะไร
ไม่แต่ว่าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันมีพวกกบมีอะไรมาอยู่นะ
ก็ดีแต่ว่าพูดถึงว่าถ้าจะถม แค่ช่วงตรงนั้นเอาไว้ปลูกกล้วยปลูกอะไรตรงนั้น
อ๋อกบเข้ามานิดนึงอะเนาะ
ปลูกเข้ามาสักหน่อยนี่ตรงนั้น
อ๋อ เออเนี่ยแต่ว่าหนูไม่ถมแล้วนะหนูไม่ถมตรงนี้ละเปลี่ยนใจแล้วพี่ เออเนาะเก็บไว้ดีกว่าเนี่ยดูดิลูกออสเต็มเลยอะพี่ เหรอ โอ้โหเยอะมากอะโอ้เพื่อนเพื่อนพี่สิแล้วจะ ลงไปให้เพื่อนเพื่อนดูมากแต่มันลงไปไม่ได้เพื่อน ทำไงดีอะ แดดก็มันสะท้อนอีก ลูกกบเต็มไปหมดเลยเพื่อนเอ้ย เต็มเลยอะ โอ้โหทำไงดีอะ ลงไปไม่ได้เพื่อนเอ้ย โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆคงจะเห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นะ น่ะลูกมันนะคะโอ้ตายแล้วทำไงดีอยากจะให้เพื่อนๆเห็นเนาะ เยอะมากเพื่อนๆดูดิ น่ะ ที่มันเป็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่นั่นน่ะน่ะ ลูกกบนะคะนั่นน่ะ โอ้ย สะอ่อนดิ เอ้ามีบัวด้วยดูดิ มีบัวด้วย พี่เต่ามีบัวด้วยอ่ะพี่ มีบัวด้วยอ่ะ มันเกิดเองเหรอ
ยังแปลกใจอยู่เรื่องบัวนี่
เออมาไงอ่ะ
ไม่รู้มายังไง
โอ้ยดูดิธรรมชาติเพื่อนๆเอ้ยดู ไม่เอาละพี่หนูว่าหนูจะกบแค่ขอบมันนี่นะ ไม่กบหมดนี่หรอกปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวมันก็หนีมันไม่อยู่ตรงนี้หรอก
โอ้ยดูดิ
มันโต มัน เป็นลูกกบตัวเป็นตัวแล้วมันก็หนี
โอ้ย ดูดิเพื่อนเอ้ย ธรรมชาติเนาะ สมุนไพรเยอะแยะนะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลย นะคะ นี่ขนุนค่ะเพื่อนๆนี่ขนุน งามมากเลยเพื่อนๆเอ้ยสุดยอดเลยขนุนต้นเนี้ย นี่ต้องเลี้ยงไว้ดีๆเลยนะคะเนี่ยงามมากๆเลย ขนุนพันธุ์นี้เนาะพันธุ์อะไรเนาะนี่ ลืมชื่อไปแล้วเพื่อนๆแต่มันเป็นพันธุ์ที่ดีนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดูสิ สุดยอดเลย เดี๋ยวต้องหามาปลูกอีกนะได้มาต้นเดียวเอง สุดยอดนะ คือมันเป็นป่าอย่างนี้มันก็ดีอยู่นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าหน้าแล้งมาเราต้องมันต้องรีบถางลงก่อนหน้าแล้งนะเพราะว่าพอหญ้ามันแห้ง <laughs> มันก็จะทำยากเนาะ นี่จ้ะ ละมุดเพื่อนๆนะละมุดโตแล้วนะก็ออกลูกแล้วนะละมุด มะม่วงเขียวขมิ้นนะพี่ศิระก็มาปลูกไว้2ต้นเนาะ2ต้น อันนู้นน่าจะเป็นเขียวเสวยหรือว่าน้ำดอกไม้หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะจำไม่ได้ แล้วก็ มี นู่นเขียวใหญ่ เขียวใหญ่ก็เอาไว้ไปอย่างนั้นแหละนะเพื่อนๆเนาะแต่ว่ามะม่วงมันกินไม่ค่อยอร่อย เขียวใหญ่ นะคะ พาชมสวนนะคะสวนต่างจังหวัดเนาะเพื่อนๆบรรยากาศเช้าๆค่ะ นี่ อันนี้น่าจะเป็น เขียวเสวยหรืออะไรเนาะนี่ นี่เขียวเสวยเพื่อนๆ เขียวเสวย กล้วย น้ำว้าติดเครือแล้วจ้านะ กล้วยไม้ติดเครือแล้วนะฮะ นะ มะละ เต็มเลยนะเพื่อนๆเนี่ยมะละขี้นกนะคะนี่ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ มันขึ้นเองมันเพื่อนนะเนี่ย พออยู่กรุงเทพนะเพื่อนๆเอ้ยเราเนาะต้องปลูกกินนะเพื่อนๆนะคะ เนี่ยมีทั้งบวบด้วยนะนั่นนะมีบวบด้วยนะ เนี่ยมีบวบมี น่าจะเป็นใน เครือของ เสาวรสนะคะเพื่อนๆนะเครือเสาวรสเนาะ มะละด้วยนะคะ โอ้เต็มไปหมดเลยเพื่อนๆเนี่ยผักธรรมชาตินะคะ เราไม่ต้องปลูกกินเลยเพื่อนๆเนี่ยนะมันขึ้นเอง แม่พี่ศรีรัตน์ก็เก็บไปได้เยอะแยะเลยนะคะเป็นยอดมะละเนาะ เนี่ย มีทุกอย่างเพื่อนเอ้ยดูดิ แล้วก็มีไอ้เงาะเนาะเนี่ยคือกระทกลกนะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เก็บไปกิน กับน้ำพริกก็อร่อยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ยอดเขาเนี่ยโอ้ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยเพื่อนๆเนี่ยดูดิ เนี่ย กินกับน้ำพริกนะลวกแล้วกินกับน้ำพริกนะเพื่อนๆ อร่อย เนี่ยอันนี้ก็ผักธรรมชาตินะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยถ้าอยู่กรุงเทพก็ต้องซื้อกินนะคะเพื่อนๆแบบเนี้ย เนี่ยอันนี้ผักปลอดสารเนาะ ยอดมาลงมะละเนาะยอดมะละขี้นกนะแม่พี่ศิระเก็บไปเยอะเลย เดี๋ยวจะดูวันนี้เนาะไม่รู้ว่าจะเก็บได้เยอะแค่ไหน เนี่ยยอดกระทกลก เยอะมากเลยเพื่อนๆเอ้ย เนี่ยต่างจังหวัดมันก็ดีอย่างนี้แหละนะเพื่อนๆนะธรรมชาติเนาะมันก็ช่วยเราให้ ธรรมชาติเนาะมันก็สร้างอาหารให้เราด้วยโอ้เยอะอยู่นะคะน่ะ แต่มันเป็นป่าเลยอะจะเข้าไปยังไงอะ โอ้โหดูดิเพื่อนๆเนี่ย ดูดิ เนี่ยดูดิ จะเก็บเอายังไงเนาะ ทำไงดีอะ จะมุดเข้าไปไงเพื่อนๆเนี่ย เต็มไปหมดเลย มีทั้งสมุนไพรนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ อันนี้มันเป็น อะไรนะ เป็นหญ้า รู้สึกจะเป็น หญ้า อะไรเนาะเนี่ย มันไม่ใช่หญ้าตีนตุ๊กแกนะอันเนี้ย เป็นหญ้าอะไรไม่รู้นะพี่ศรีรัตน์ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรไว้นะเนี่ย ลืมชื่อเพื่อนๆเนี่ย สมุนไพรเต็มไปหมดแหละมองไปมันไม่ใช่หญ้านะเพื่อนๆเป็นสมุนไพร บางอย่างอะแต่มันก็แบบว่ารกเกินเนาะ ก็ต้องถางทิ้งนะ นี่พี่ศิรัตน์ <laughs> พาเพื่อนๆมาดูป่าดูดงเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ นี่อันนี้เขาเรียกสาบเสือนะเพื่อนๆนี่สาบเสือเห็นไหม เนี่ย ชาวไร่ชาวนานะอย่างเช่นช่วงนี้นะเขาก็จะเกี่ยวข้าวเกี่ยว ปลากันเนาะเนี่ยสาบเสือนี่ถ้าเคียวโดนมือนะคะเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะขยำเลยนะคะนี่ ขยำขยำแล้วก็โปะเลย นะ โปะลงไปที่แผลนะเป็นสมุนไพรห้ามเลือดนะเพื่อนๆนะ ถ้าเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรก็ ไปช่วยขับไล่แมลงนะคะเพื่อนๆเนี่ย สมุนไพรเยอะแยะหลายอย่างมากเลยโอ้นี่ไงเยอะแยะเลยเพื่อนๆเอ้ย นี่เดี๋ยวพี่ศิระจะมาเก็บเนาะ เก็บเอาไปกินนะคะเพื่อนๆเนี่ยไปต้มกินกับน้ำพริก นะ ดงเนี้ยพี่ศิรัตน์เห็นสมุนไพรหลายอย่างแล้วนะฮะ อันนี้หญ้าหงอนไก่เนาะหญ้าหงอนไก่หรือหญ้า ควยงู ขอโทษนะพี่ศิรัตน์ไม่ได้พูดหยาบนะ มัน หญ้าควยงูถ้าเป็นภาษาชาวบ้านนะ แต่ถ้าเป็นภาษาทางการเขาเรียกหญ้า อะไรนะ พันนะหญ้าพันงู เนี่ย ใช่หรือเปล่าเนาะพี่เสียจะพูดผิดหรือเปล่า นะคะแต่หญ้าควยงูเนี่ยถูกนะคะภาษาชาวบ้าน เนี่ย เป็นพืชที่มีไนโตรเจนสูงนะคะแล้วเขาก็ นำไปใช้เป็นสมุนไพรได้เหมือนกันนะคะเนี่ย เป็นสมุนไพร พี่ศิรัตน์ทำเรื่องนี้ไว้ด้วยอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ย นะ เป็นสมุนไพรใช้ส่วนที่เป็นรากนะคะไปกินเป็นยา เนี่ย แต่ถ้าเป็นทางด้านการเกษตรนะมีเยอะๆเนี่ยเขาก็ไถนะไถและทิ้งไว้ กบตามพื้นดินเนี่ยมีไนโตรเจนสูง นะ อันนู้นก็หญ้า เป็นสมุนไพร ยางนาเนี่ยยางนา อันนี้ยางนานะเพื่อนเนี่ยยางนา สมุนไพรยางนานะคะนี่ นะคะ เนี่ย สรรพคุณก็ลืมไปมั่งแล้วนะคะเพื่อนๆแต่พี่ศรีรัตน์ทำไว้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรนะเพื่อนๆนะ ลองไปค้นดูนะคะเพราะว่าพี่ศรีรัตน์ทำไว้เยอะนะเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนี่ดู นี่สมุนไพร พันงูเขียวเนี่ยพันงูเขียวนะคะเนี่ย หญ้าพันงูเขียวนะคะเพื่อนๆเนี่ยเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะนี่ เต็มเลยนะเนี่ย ถ้าเราถางลงเนี่ยนะมันก็จะเป็นไนโตรเจนให้กับ ดินนะคะ แต่ส่วนใหญ่พืชสดเนาะหญ้าพวกนั้นมันจะเป็นสมุนไพรเป็น พืชสดอะสมุนไพรพืชสดก็คือเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินอยู่แล้วนะคะ เนี่ย นี่อุ้ยนี่ เห็นไหมถั่วนี่ เขาเรียกอะไร ญาติพี่เขาปลูกไว้เนาะนี่ถั่ว นะคะ ก็ออกฝักอยู่นะนี่ นะผักธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเนี่ยไม่มีเคมีนะคะเนี่ย ตำส้มตำอย่างอร่อยเลยเนี่ย น่าจะเป็นถั่วปีละมั้งเนี่ย มดแดงมันก็มานะเนี่ยถ้าปลูกถั่วแล้วมีมดแดงนะดีมากเลยเพื่อนๆนะเพราะเพี้ยไม่มากวน เพราะว่ามดแดงเนี่ยมันมีประโยชน์นะมันกินเพี้ย นะคะมันกินเพี้ย สวนผักนะ สวนผัก หญ้ารกมากเลย คือปีนี้พี่ศรีรัตน์ไม่ได้ให้เขาฉีดยาไม่ให้ฉีดยาหญ้านะให้ถางเอา นะพี่ศรีรัตน์ให้เขาถางเอา นะคะ ไม่ก็จ้างคนมาตัดเอานะคะตัดแล้วมันจะได้ ไปคุมดินไงเนี่ยไปคุมดิน เมื่อก่อนนี้ให้เขาฉีดยาไง พวกวัชพืชหรือว่าพืชบางอย่างที่มันมีประโยชน์มันก็ตายหมดต้นไม้เล็กๆอ่ะ พวกไอ้ต้นประดู่อ่ะที่มันมาขึ้นตามดินเนี่ย มันตายหมดนะถ้าเราฉีดยามัน เนี่ยถางมาแล้วก็มาคุมกับต้นไม้ไว้นะคะ อันนี้มะม่วงเขียวขมิ้นนะคะเพื่อน เขียวขมิ้นนะคะ เขียวขมิ้น โอ้นู่นค่ะเดี๋ยวจะมาเอาสะเดา นี่จะมาเอาสะเดานะคะนี่เห็นไหมเต็มเลย เดี๋ยวมาเอาสะเดาเพื่อนๆ เนี่ย เอาไปใส่โคนต้นไม้ที่กรุงเทพไงคะ เนี่ยปุ๋ยพืชสดอย่างดีนะ เดี๋ยวจะมาหักเอาเนาะ นี่ไง นี่อันนี้มันบวบอันนี้กินไม่ได้หรอมั้ง เห็นไหม งูจะฉกพี่ศรีรัตน์หรือเปล่าเนี่ย นี่บวบนี่มันเป็นบวบ อะไรบวบป่าป่ะ อันนี้ก็ใช้ไอ้ ใยมัน